อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ PowerPay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือแอดไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะ ในคลิปวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับไปรีวิว skin ชุดว่ายน้ำครับ ของเกาหลีเนี่ยจะเป็น skin ชุดว่ายน้ำที่มาแพ็ครวมนะ ทั้งเซต1และเซต2นะครับ ทั้งหมด 13 ตัวละครด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่ามีกี่ตัวละครกันบ้าง แล้วตัวละครตัวไหนชุดว่ายน้ำเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยนะครับเอาละครับ นี่ก็เป็น skin นะชุดว่ายน้ำนะครับ ทั้งหมดเลยครับ 13 ตัวละครนะครับ มีเยอะมากๆเลยครับ ให้เพื่อนๆได้เลือกนะ นี่ครับโอ้โหเพียบไปหมดเลยนะฮะสำหรับใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ SA ก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ จะได้เตรียมการนะครับว่าจะต้องออมเหรียญเขียวไว้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวตั้งแต่ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ เริ่มมาที่ชิฟูยุก่อนนะ นี่ครับชิฟูยุครับ โอ้โห น่ารักมากครับบิกินี่สีขาวนะ สวยจริงๆครับ เป็น skin ทองนะ ราคา 2,080 เหรียญเขียวนะครับ นี่ครับท่าไม้ตายครับ ผ่าแตงโมครับ สวยมากเลย
이 의복은 당주님께서 적극적으로 추천해 주셨습니다. 예쁘긴 하나 좀 더 점잖은 복장이었으면 좋았을 텐데요.
น่ารักมากนะฮะ ไปดูตัวเต็มกันนิดนึงครับ
다른 건 괜찮으나 물을 튀기는 장난은 자제해 주십시오. 즐거우신 마음은 이해하나 검에 녹이 슬까 걱정입니다.
บอกเลยครับ สวยสุดๆครับ เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันของเธอกันนะฮะเอาละครับ มาดูน้องชิฟูยุนะครับ นี่ลงมา โอ้โห มีห่วงยางด้วย แล้วก็ตีเป็นมีละอองฟองน้ำด้วยนะครับ สวยมากเลย
속검.
นี่ดูดีเลยนะเอาล่ะ ดูท่าไม้ตายกันสักนิดนึงครับ
오늘따라 팬다.
นี่ดาบผ่าแตงโม
어딜?
อีกสักทีนึง
방해꾼이여 썩 사라져라!
โอ้ยน่ารักนะ
유수.
ตัวที่2ครับเป็นยูมีนานะร่าง SR นะครับ อันนี้ก็เป็น skin ทองเช่นกันครับ 2,080 เหรียญเขียวครับ นี่ครับโมเดลโหสวยมากเลยนะ น่ารักสุดๆเลยนะครับ นี่ครับท่าไม้ตายครับโหโดนสาดน้ำ น่ารัก อ่ะดูตัวเต็มนิดนึงครับ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะโดนสาดน้ำนะ
바다에 가만히 떠 있으면 잠시지만 근심이 잊혀져. 다음엔 사장님도 같이 해볼래?
สวยมากครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดู skin แอนิเมชันของน้องยูมินากันนะครับ ครับมาดูยูมินากันบ้างนะครับ
너넨 휴가도 시원 하게 뚫 어주지.
นี่ลงมาก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน ยิงเป็นลำแสงสีฟ้านะ ดูครับ skill พิเศษครับ
시원하게 뚫어주지.
สวยนะ ดูท่าไม้ตายกันหน่อยครับ โดนน้ำสาด
까 지 해결하면 어디 덧나?
ดาบเทศกาลเทนโชครับเมื่อกี้ โชว์เข้าไป
시 원 하게 뚫 어주지.
ลำแสงสีฟ้าครับสวยมาก ตัวที่3ครับน้องหยันซิงครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ
폐가 안 된다면 타올 좀 가져다 주실 수 있을까요? 물을 뚝뚝 흘리고 다니면 아이들이 물귀신이라며 도망치거든요.
สวยมากๆเลยครับ เป็น skin ทองอีกเช่นกันนะครับ 2,080 เหรียญเขียวครับ นี่ครับท่าไม้ตายของเธอครับ โอ้โห ดูดีเลยนะ นี่ครับตัวเต็มของเธอครับ
폐가 안 된다면
หุ่นดีมากๆเลย
타 올 좀 가져다 주실 수 있을까요? 물을 뚝뚝 흘리고 다니면 아이들이 물귀신이라며 도망치거든요.
เอาละครับเดี๋ยวไปดู skin แอนิเมชันของเธอกันนะฮะ เอาครับน้องหยางซิงครับ
한번만 해볼래?
นี
태도 가 엉망이고.
่ อันนี้เป็น skill พิเศษนะครับสวยมากเลย น้องเซ็กซี่อยู่นะ มาครับ skill พิเศษครับชุบ โชว์เข้าไปสวย ดูท่าไม้ตายกันบ้างครับ
야! 가르쳐주겠다. 태도가 엉망이고.
น่ารัก
하? 반성해. 야! 따끔한 핑계가 필요하겠군.
โอ้สวยครับ
태도가 엉망이군.
คนที่4ครับน้องคารินหว่องครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะ ก็น่ารักเช่นเคยครับเป็น skin ทองครับ 2,080 เหรียญเขียวครับ น่ารักมาก
수영으로 도전하시겠다면 언제든 응해드리겠습니다. 그 대신 진 사람이 이긴 사람 요구를 하나 들어주는 건 어떠신가요?
เดี๋ยวไปดูตัวเต็มกันครับ
수영으로 도전하시겠다면 언제든 응해드리겠습니다. 그 대신 진 사람이 이긴 사람 요구를 하나 들어주는 건 어떠신가요?
เอาล่ะเดี๋ยวไปดูแอนิเมชันของเธอกันนะครับ ครับน้องคารินหว่องครับ วางไกลๆหน่อยแล้วกัน
임무 접수했습니다, 사장님. 빗나가지 않아.
มาต่อปืนครับยิง นี่น่ารักนะชุดว่ายน้ำจะใช้ท่าไอตัวโล่ไม่ได้นะครับเพราะศัตรูไม่เข้าใกล้ เดี๋ยวปรับให้เข้าใกล้นิดนึง
칸마디가 필요하겠어.
นี่มาแล้ว
잡았어.
นี่เป็นโล่นะครับ แล้วก็ดูท่าไม้ตายครับ
물놀이의 정석을 보여드리죠.
น่ารักนะ ตัวที่5ครับจูชิยองครับ ก็หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วเช่นกันน่ารักนะสวยมากๆเลยครับ สกินทองเช่นกันนะครับ น้องก็ กินน้ำแตงโมนะ วิปครีม ไปดูท่าไม้ตายครับ น่ารักมาก
제가 여기서 쉬고 있다는 건 비밀로 해주실 거죠?
카린 양이 알면 함선을 몰고 와서라도 잡아갈 테니까요.
แหมสวยเลยนะ เอาครับเดี๋ยวไปดูแอนิเมชันของน้องเขากันนะครับ ครับจูชิยองนะครับ นี่หูลงมามีแบบ น้ำด้วยนะนี่ครับโอ้โห skill พิเศษครับสวยมาก อีกทีนะครับ โอ้โหสวยมากเลยเป็นแสงสีฟ้า เอาละถ้าไม่ตายบ้าง
방해하면 혼나요?
น่ารัก อีกทีนึงครับ
방해하면 혼나요?
สวยมาก
머리 좀 식히셔야겠네. 갑니다.
ต่อมาครับเป็นน้องโรซาเรียนะครับโอ้โหน่ารักมากเลยนะ skin ทองเช่นเคยครับชุดว่ายน้ำนี่มีแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นเลยนะ สวยมากครับนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ชายหาดนะ
한여름밤 해변의 삼각관계 치정극만큼 흥미진진한 것도 없지. <laughs> 관심 있으면 마음에 드는 녀석을 한 명 데려오도록.
ดีงามมากๆครับ ดูท่าไม้ตายนิดนึง โอ้โห สวยมาก ไปดูตัวเต็มกันสักนิดนึงครับ
한가하게 파도 소리나 들으면서 군것질 하는 것도 그럴싸한데? <laughs> 하지만 역시 제일 좋은 건 날카로운 단말마와 아우성이지.
น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวดูแอนิเมชันของน้องเขากันนะครับ ครับน้องโรซาเรียครับ ลงมาปุ๊บฉีดเลเซอร์ก่อนเลย
지루해 이 벌레.
โอ้โหเป็นแสงสีเหลืองฮะ แล้วก็ปล่อยพลังเป็นแสงสีฟ้าครับสวยมากเลยนะ
흡.
โอ้ยน่ารักครับสวยมาก แสงแบบสวยเลยอะ
찰랑 틀어놓은 꼴 좀 보 라지.
นี่ มาดูท่าไม้ตายกัน
자, 선발을 내려보실까?
โอ้โหเป็นลำแสงสีฟ้า โอ้สวย
내 휴가를 방해하면 사형이지.
โอ้โหสวยมากครับ
자, 흡.
เอาละครับตัวต่อไปครับเป็นอลิซาเบธนะครับจะเป็น เหรียญเขียวใช้แค่ 1,600 นั้นนะครับเป็น skin SR นะ ก็น่ารักเลยนะครับอลิซาเบธฮะ
네, 용무를 말씀해 보시죠.
สวยเลย ดูท่าไม้ตายสักนิดนึงครับ โอ้โหละมุนมาก สุดยอดครับ เดี๋ยวดูตัวเต็มกันนะฮะ
브롬프턴 거리의 홍차는 각별하죠. 물론 처음엔 다양한 브랜드를 접해보면서 견문을 넓히는 것도 소소한 즐거움이랍니다.
โอ้โหดูดีมากครับ เดี๋ยวดูแอนิเมชันของอลิซาเบธกันนะครับ ครับน้องอลิซาเบธนะ นี่ครับลงมาเสียบก่อน ปามีดครับ น่ารัก
각 잡네요. 각 잡 네요.
โอ้โหสวยครับดูท่าไม้ตายนิดนึง
천박하군. 꿀어라.
โอ้ โหเป็นแบบมีละอองผีเสื้อด้วยโคตรสวยเลยอ่ะ
천박하군. 고개를 조아리세요.
โอ้สวยมากครับ ตัวต่อมาครับน้องเอเดลครับโอ้โหสวยมากนะ เป็น skin SR นะครับ 1,600 เหรียญเขียวนะ โอ้โหที่สุดแล้วนะครับน้องเอเดล ตัว SD ก็น่ารักนะครับตัวเต็มก็สวย
코트를 닫으면 답답해하는 저희들이 많아서요. 가능하면 열고 다니기로 저희들끼리 약속했어요.
อยากจะเป็นปลาหมึกเหลือเกิน ดูท่าไม้ตายกันหน่อยฮะ โอ้ยน่ารักมาก สุดยอด หน้าน้องอ้อนมากเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเดี๋ยวดูตัวเต็มกันหน่อย
아, 사장님, 이쪽 보시면 안 돼요. 말 안 듣는 저희들을 훈계하는 중이거든요. 금방 끝나니까 염려 마세요.
น่ารักมากครับ
아이 참, 배가 고프다고 마음대로 나오면 안 된다니까요. 숙녀로서 몸가짐을 바르게 해야죠.
โอ้สวยมาก เดี๋ยวไปดูตัวเต็มของเธอกันนะครับในแอนิเมชันนะ มาดูน้องเอเดลกันนะฮะ น้องปลาหมึก
만나 뵙게 되어 영광이에요.
อันนี้เป็นเหมือนสีฟ้าๆนะแล้วก็มีน้ำด้วยครับ มาดู skill พิเศษอีกสักทีหนึ่ง ชึบโอ้โหสวยครับ มาดูท่าไม้ตายกัน
겁먹지 마세요. 언젠가 이걸로
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักจริง
모두 함께.
ละมุนมาก ต่อมาครับลีจีซูครับโอ้โหมาในชุดเสือเลยนะสวยมาก เซ็กซี่มากนะครับเป็น skin SR เหมือนกันครับ 1,600 เหรียญเขียวครับ
나와는 떨어져 있는 게 좋아. 괜히 화를 입을 테니까.
วายหล่นใส่ต้นขาด้วย สุดยอด โอ้โหถ้าไม่ตายหันหลัง ไอ้ยะ โอ้โห สวยมากครับ ไปดูตัวเต็มสักนิดนึง
아, 안 돼 말이지. 이 눈에는 가끔 보여선 안 될 것들이 보이거든. 절대 뭐 때문에 찬 게 아니야. 절대로.
น่ารักมาก เอาล่ะครับเดี๋ยวไปดูแอนิเมชันของเธอกันครับ ลีจีซูครับ นี่ตามฉบับอเวครับโอ้โหอย่างเท่ เป็นแสงสีฟ้านะ นี่ดาบโอ้โหแสงสีฟ้าอย่างเท่ skill พิเศษนะครับเมื่อกี้อีกสักทีหนึ่ง โอ้โหโคตรเท่ มาถ้าไม่ตายหน่อย
명수비 짧은 아가들이네.
โอ้โห โคตรเท่ครับ อีกทีหนึ่งครับ
명수비 짧은 아가들이네.
โอ้โหสุดยอด ตัวละครตัวต่อไปครับลียูมีครับสารวัตรของเรา นี่ มาใน ธีม lifeguard นะโอ้โห นั่งคุมสระอยู่ครับ ใส่บิกินี่น่ารักเชียวนะ
안전 요원들이 얼마나 힘들게 일하는지 이젠 알겠네요. 말 안 듣는 피서객들이라니 정말.
ก็เป็น skin SR นะครับ 1,600 เหรียญเขียวนะครับ นี่ถ้าไม่ตายเป่านกหวีด น่ารัก อ่ะดูตัวเต็มสักนิดหนึ่ง
여기서 일하면 인내심이 길러져요. 말 안 듣는 애들을 범죄자처럼 혼내줄 수도 없으니 말이죠.
น่ารักมากๆเลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดู skin แอนิเมชันของเธอกันนะครับ ครับสารวัตรลียูมีครับ ชึบ นี่ลงมาก็จะเป็นละอองน้ำเหมือนทุกคนนะเนาะ เวลาหมุนตัวก็เป็นแสงสีฟ้านะน่ารักเลยนะ
본때를 보여주 겠 어.
นี่ครับ skill พิเศษครับโอ้โหสวยครับ มาดูท่าไม้ตายกันเลยแล้วกัน
이러 지 얌전히 있으랬지?
โอ้โหอย่างเท่ อีกสักที
남들한텐 순순히 엎드리는 게 좋을걸?
สวยมากครับ เอาละครับ ตัวละครต่อมาครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าน่ารักโคตรๆครับ น้องเพนกวินนะ สวยมากๆครับ ชุดว่ายน้ำนี่คือแบบที่สุดแล้วนะฮะ อันนี้เป็น skin SR นะ 1,600 เหรียญเขียวครับ
낮잠 수업이 있으면 공부 능률이 훨씬 올라갈 텐데.
น้องมีขยับกางเกงด้วย
높 으신 분들은 그걸 모른다니깐.
โอ้สุดยอดมาก
낮잠 수업이 있으면 공부 능률이 훨씬 올라갈 텐데. 높으신 분들은 그걸 모른다니깐.
อ่ะมาดูท่าไม้ตายหน่อยครับ เฮ้ยนอนบนห่วงยางน่ารักเชียว สวย เอาละครับไปดูตัวเต็มกันนิดนึงครับ
낮잠 수업이 있으면
โอ้น่ารัก
공 부 능률이 훨씬 올라갈 텐데. 높으신 분들은 그걸 모른다니깐.
สวยมากเลยอ่ะ
잠 자는데 밤낮이 어딨어. 햇살은 따스하고 밤 공기는 시원하잖아.
เอาครับเดี๋ยวไปดู skin แอนิเมชันของเธอกันนะครับ เอาละมาดูน้องเพนกวินกันนะฮะเมื่อกี้เป็นตัว tower นะอาจจะไม่ค่อยได้เห็น skill เท่าไหร่นะครับ จะพยายามวางใกล้ๆแล้วกัน ให้ศัตรูเดินเข้ามาหน่อย มาถ้าไม่ตายเลยสิ ใช้ไหมน่ะโอ้ใช้ไม่ได้นะครับ ให้เห็นแค่นี้เองนะในตัวทดสอบนะครับ เอาละครับ ตัวละครตัวต่อไปครับ น้องชินัสึนะ อันนี้เป็นตัวละคร skin นะระดับ R นะครับ ก็ใช้แค่เพชรนะ 1,080 เพชรเท่านั้นนะครับ น่ารักอยู่นะ
저희 가문은 먼 옛날부터 이면 세계에 맞서왔습니다.
อย่ามีส่งหัวใจให้ด้วย
저도 그런 조상님들의 의지를 이어가고 싶어요.
ถ้าไม่ตายนะ โอ้ยละมุนดีนะครับ เอาล่ะไปดูตัวเต็มนิดนึง
직원들은 잘 지내고 있습니다. 사장님은 괜찮으신가요?
น่ารักนะ สวยเลยครับ เดี๋ยวไปดู skin แอนิเมชันของเธอกันนะครับ มาดูน้องชินสึนะ
이 땅에서
โอ้ลงมาสวยเลยครับ
모두
นี่อันนี้ skill พิเศษนะโหน่ารัก การโจมตีก็เป็นละอองน้ำด้วย นี่ครับ skill พิเศษครับสวยมาก มาดูท่าไม้ตายกันเลยครับ
하늘이여, 저들을 굽어 살피소서.
โอ้โห สวย สวยเลยครับ skill ท่าไม้ตาย
하늘이여, 저들을 굽어 살피소서.
โอ้น่ารักครับ สุดยอด เอาละครับ มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ น่ารักเลยนะ นี้ก็เป็นตัวละครที่ skin ระดับ rare นะครับ 1080 เพชรนะ น้องลิฟอันเลียนนะ โอ้โมเดลสวยนะตอนนี้นะครับ
이거 고기보다 다루기 힘들다고. 그래도 쓸모가 많아서 다행이야.
นี่น้องมาฉีดน้ำใส่
예 를 들어 빨래 할 때 말이지.
ออกแนวแบบทำความสะอาดสระว่ายน้ำอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม้ตายนะฉีดน้ำเลย ก็น่ารักดีนะครับ อ่ะไปดูตัวเต็มของน้องลิฟอันเลนกัน
어이, 가만히 있으려니 출출하네. 간식 좀 먹고 할래, 사장님? 내가 만들어줄 수도 있다고.
เนี่ยก็มาทำความสะอาดสระว่ายน้ำอยู่นะครับ น่ารัก เอาละเดี๋ยวมาดู skin แอนิเมชันของน้องลิฟอันเลนกันนะครับ ครับน้องลิฟอันเลนนะ
거울이 이쪽이라던데. 제가 갑니다요.
อันนี้เป็น skill พิเศษนะครับ โอ้ฟาดมาเป็นน้ำด้วยนะ เชียร์เข้าให้ อ่ะดู skill แม่ตายนิดนึงครับ ใช้ได้เลยนะ สักทีนะครับ นี่ สวยอยู่นะ เอาละครับเพื่อนๆครับเป็นไงกันบ้างครับกับการ Review skin ชุดว่ายน้ำทั้งหมด 13 ตัวละครเลยนะฮะ ก็ ต้องบอกครับว่าสวยๆทั้งนั้นครับ ราคาก็แรงด้วยนะ โอ้บอกเลยว่าเป็นเซต skin ที่ น่าจะหมดตัวไปหลายคนเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆครับที่ เล็งๆตัวละครตัวไหนไว้ก็ plan ในการ ออมเหรียญเขียวเอาไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดเติมแพ็กเกจรายเดือนเนี่ย ประมาณ2เดือนน่ะได้ตัวละคร skin เนี่ยได้ตัวหนึ่งแน่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อหลายๆตัวเนี่ยคงจะต้องเติมมากกว่านั้นแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับในการ วางแผนนะในการซื้อ skin นะครับผม ถ้า ชื่นชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ